สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักศึกษาทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ หรือที่เราเรียกว่าบ้านสีขาวนะคะ ในวันนี้ค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรวิภาพูลผล รองคณบดีฝ่ายแผนและสารสนเทศ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ในปีการศึกษา 2563 ค่ะ โดยทางคณะของเรานะคะได้จัดการเตรียมความพร้อมแบ่งออกเป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกเป็นเรื่องของการจัดอบรม ในการใช้โปรแกรมในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ด้านที่ 2 เป็นเรื่องของการ ทำเว็บไซต์ขึ้นมาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับนักศึกษาเลยนะคะ และด้านที่ 3 เป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราได้เตรียมให้กับนักศึกษาในปีการศึกษาหน้าค่ะ สำหรับในด้านที่1นะคะ เรื่องของการจัดอบรมโปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ จริงๆแล้วทางคณะของเราได้จัดอบรมโปรแกรมที่สำคัญสำคัญให้กับนักศึกษาไปบ้างแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมของ KKU e-learning นะคะ ซึ่งจะใช้เป็นห้องเรียนออนไลน์หลักของคณะเรานะคะ โดยที่อาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้ KKU e-learning เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในรายวิชาต่างๆ ก็จะมีเนื้อหานะคะ รวมไปถึง มอบหมายงานต่างๆ ผ่าน KKU e-learning เป็นหลักค่ะ ที่พูดว่าเป็นหลักเพราะว่าบางรายวิชาอาจจะมีโปรแกรมเสริมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Google Classroom นะคะ ซึ่งเราก็ได้จัดความพร้อมนะคะ ให้กับนักศึกษานะคะ ทำให้นักศึกษาสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง KKU e-learning แล้วก็ Google Classroom นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Zoom นะคะ Google Hangouts Meet นะคะ แล้วก็เรื่องของการเตรียม Present งานต่างๆ เช่น OBS Studio นะคะ หรือว่า Loom นะคะ เราก็ได้จัด เทรนให้กับนักศึกษาเพื่อให้นักศึกษาได้มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนในปีการศึกษาต่อไปนะคะ ค่ะ ความพร้อมในด้านที่ 2 ที่คณะได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ ก็คือคณะได้มีการพัฒนาเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์พิเศษสำหรับเอาไว้เป็นช่องทางในการติดต่อกับนักศึกษาโดยเฉพาะเลยนะคะ เราเรียกว่า HUSO Online Platform for Students นะคะ หรือ HOP for Students นะคะ ในเว็บไซต์นี้มีหน้าที่หลักๆอยู่ 4 หน้าที่ด้วยกันนะคะ หน้าที่แรกนะคะก็คือเป็นเรื่องของ HUSO Clips นะคะ ซึ่งเราจะแขวนวิดีโอต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคณะนะคะ เกี่ยวข้องกับหลักสูตรและรายวิชานะคะ รวมไปถึง วิดีโอที่สำคัญสำคัญที่คณะต้องการจะให้นักศึกษาได้ ดูนะคะ และนักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาดูวิดีโอต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ทางช่องทางที่เราเรียกว่า HUSO Clips ค่ะ ค่ะ หน้าที่ที่2นะคะ เราเรียกว่า HUSO Courses นะคะ ซึ่งใน HUSO Courses ก็จะเป็นแหล่งที่รวบรวมรายวิชาต่างๆที่นักศึกษาจะต้องเรียนนะคะ เราจะรวบรวมเป็นเหมือนเป็นลิงก์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ โดยที่เราจะมี e-learning ของแต่ละรายวิชาอยู่ในช่องทางนี้นะคะ ดังนั้นถ้านักศึกษาเข้ามาที่ช่องทางนี้นักศึกษาสามารถที่จะเข้าห้องเรียนในแต่ละรายวิชาได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะใน HUSO Courses แล้วนะคะ เราก็ยังมี ส่วนที่เป็นลิงก์ที่เป็นลิงก์ข้อมูล นักศึกษาสามารถ กดเข้าไปดูเพื่อเป็นข้อมูลเสริมในการเรียนการสอนได้นะคะ ช่องทางที่ 3 คือ HUSO Connection นะคะ HUSO Connection ก็จะเป็นเสมือนกับ ช่องทางที่ให้นักศึกษาได้ติดต่อกับอาจารย์นะคะ ติดต่อกับเพื่อนนักศึกษาด้วยกันเอง รวมไปถึงติดต่อกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ของคณะด้วยนะคะ โดยที่ใน HUSO Connection นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับเป็นช่องทางที่เอาไว้ตอบคำถามนักศึกษานะคะ เราจะมีแชทบอทตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่านักศึกษาจะ ส่งข้อความมาตอนไหนนะคะ เราก็จะมีคนที่ตอบคำถามนักศึกษาได้ตลอดเวลา แต่ถ้านักศึกษาไม่สะดวกในการที่จะใช้แชทบอทอยากจะเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่พูดคุยกันแบบเห็นหน้านะคะ เราก็จะมีบริการที่เราเรียกว่า KKU Meet นะคะ ซึ่งเราจะฝังตัวโปรแกรมที่เรียกว่า KKU Meet เนี่ยเข้าไปใน HUSO Connection เพียงแค่นักศึกษากดลิงก์ไปที่ HUSO หรือ KKU Meet นะคะ เราก็จะเจอกับพี่เจ้าหน้าที่ pop up ขึ้นมาเลย เราก็จะคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ได้เสมือนนั่งอยู่นั่งคุยกันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมี Live Channels นะคะ ในกรณีที่เรามี วิทยากรนะคะดังๆนะคะ มาพูดหรือเล่าประสบการณ์ต่างๆนะคะ นักศึกษาก็สามารถจะจอยเข้ามาที่ Live Channel ได้ เสมือนกับเป็น ทีวีนะคะ เป็นรายการทีวีให้นักศึกษาได้เข้าถึงนะคะของคณะเรานะคะ รวมทั้งมีเรื่องของประกาศแล้วก็ข่าวสารต่างๆ ที่เราอยากต้องการให้นักศึกษาได้รับทราบด้วยนะคะ ช่องทางสุดท้ายที่อยู่ในเว็บไซต์ค่ะ เราเรียกมันว่า HUSO One Stop Services นะคะ ซึ่งในเว็บไซต์ของเรานะคะ ถ้านักศึกษาคลิกที่ HUSO One Stop Services นะคะ นักศึกษาก็เสมือนกับว่ามาที่คณะเลยนะคะ นักศึกษาสามารถส่งคำร้องต่างๆนะคะ หรือว่ายื่นขอทุนต่างๆได้เลย โดยที่เราจะมีแบบฟอร์มที่นักศึกษาสามารถกรอกนะคะ แล้วก็สื่อสารได้กับพี่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในแต่ละงานได้เลยนะคะ ดังนั้นเรียกได้ว่าถ้าเข้ามาที่ HUSO One Stop Services แล้วก็มีทุกบริการที่นักศึกษาพึงจะได้ใช้อยู่ในนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับในเรื่องของ HUSO Online Platform นะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษาเข้าไปลองใช้ดูนะคะ เพื่อความสะดวกของนักศึกษาเองนะคะ ในความพร้อมด้านที่ 3 ค่ะ คณะของเรานะคะ ก็ได้จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกให้นักศึกษานะคะ หลักๆแล้วค่ะ เรามีโน้ตบุ๊กนะคะจำนวน 700 เครื่องนะคะ ที่จะให้นักศึกษาได้ยืมนะคะ เพื่อเอาไว้ในการเรียนออนไลน์นะคะ โดยที่นักศึกษาสามารถที่จะมาเช็คเอาท์โน้ตบุ๊กได้ที่คณะนะคะ ให้นักศึกษาติดตามรายละเอียดต่อไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีเรียกว่า PIN อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนให้นักศึกษาฟรีนะคะ นักศึกษาสามารถใช้ PIN อินเทอร์เน็ตในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ติดกับ โน้ตบุ๊กนะคะหรือมือถือก็ได้นะคะเพื่อใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความพร้อมทั้ง3ด้านนะคะที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะก็หวังว่านะคะนักศึกษาจะได้รับความสะดวกสบายในการเรียนออนไลน์นะคะในปีการศึกษา 2563 ค่ะเอาไว้เจอกันที่คณะนะคะหรือเจอกันออนไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ